ที่วัดหนองกระดูกเนื้อ ตำบลหนองนมวัว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ พระราชสิทธิเวที รองประธานกรรมการ ประธานในการตรวจเยี่ยมและติดตาม พร้อมคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยม และประเมินผลการดำเนินงาน โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ระดับหนเหนือ โดยมีพระราชรัตนเวที รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรี ศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมถวายการต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมในโครงการ วัดหนองกระดูกเนื้อมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม แผนกบาลี และแผนกสามัญศึกษา โรงเรียนบ้านดอนกระดูกเนื้อ และศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองนมวัวอยู่ภายในวัด และได้ร่วมกับหน่วยงานหลักของภาครัฐและเอกชนและภาคีเครือข่าย สนับสนุนการดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพ พัฒนาพื้นที่ทางสังคมการเรียนรู้ และการพัฒนาพื้นที่ทางจิตใจและปัญญา เพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ จัดกิจกรรมของชุมชน การจัดการสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างวัด ชุมชนและองค์กร โดยร่วมกันดำเนินโครงการ สำหรับการดำเนินงานมีมาตั้งแต่งบประมาณปี 2562 มีการได้รับรางวัลและดำเนินโครงการมากมาย ทั้งทางคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับภาครัฐและเอกชน ได้จัดการอบรมเรื่องวัด 5 ส ในระดับจังหวัด อำเภอและชุมชน การสำรวจพื้นที่ การกำหนดแผนและการปรับปรุงพื้นที่ และการจัดกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day พร้อมทั้งมีการสรุปผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ตัวชี้วัดของโครงการ เป็นการพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์กลางของชุมชน ตามแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา พุทธศาสตร์มั่นคงดำรงศีล นำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืน